บางทีมันขึ้นลงไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> กันแค่นี้ทุกคนก็น่าจะมีเรื่องหนักใจกันอยู่แล้ว เรามาแบ่งปันความรักกันเถอะ <laughs> ฉันนั้นกลัวจะติดเธอซะก่อน ติดแบบไม่ได้นอนทั้งคืน till the morn สวัสดีครับ JAONAAY ครับ และนี่คือ LOfficiel Art Class ระดับหนึ่งครับ <laughs> ปกติชอบครับเวลาว่างแต่วาดแบบวาดวาดให้ตัวเองสะใจเฉยๆในฝันเลยใช่ไหมเพ้อเท่าไหร่ก็ได้ครับพี่โอเคครับ ครับ พร้อมครับ Sweet Baby มันมาจากผมอยากแต่งเพลงที่ร้องเข้าปากตัวเอง แล้วก็ได้แบบลงล็อกเสียงหลบอะไรที่ตัวเองต้องการ แล้วฟังศิลปินคนหนึ่งชื่อซิซ่าช่วงนี้ติดมากๆ แล้วก็ชอบการเล่นเมโลดี้ของเขาบางคำชัดไม่ชัดอะไรเงี้ยครับก็ชอบเสน่ห์ตรงนั้น ก็เลยเกิดมาเป็น Sweet Baby ที่ฟังง่ายหน่อย แล้วก็พยายามเสิร์ฟให้ทางค่ายเขารู้สึกว่าเป็นเพลงที่ปล่อยได้ไม่ยากจนเกินไป เพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับการที่เวลาผมมีความรักคือค่อนข้างทุ่มเทมากๆ จนบางทีนอนไม่หลับมันค่อนข้างพารานอยตลอดเวลาก็ฝึกตัวเองอยู่แต่ว่าก็จบที่ฮุกเหมือนว่ากลัวจะติดเธอซะก่อนจนไม่ได้นอนอะไรเงี้ยครับ กระบวนการทำงานผมเขียนเอ่อเขียนเนื้อร้องทำนองครับ เอาดนตรีไปให้พี่การแห่งวงเย็นเต็ดได้ไปนั่งวิเคราะห์ดูว่าต้องประกอบอะไรแบบไหนบ้าง แล้วก็ feeling ถึงไหมเนื้อร้องย่านคำต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วพี่เขาก็ส่งกลับบ้านไปทำการบ้านอยู่มันสี่ห้าที เป็นการทำงานที่น่าสนใจมาก เพราะว่าทุกคนทำบทบาทกันอย่างเข้าใจ แล้วก็เป็นงานที่ flow แล้วผมอยากจะร่วมงานกับวงนี้อยู่แล้ว ไม่รู้ผมชอบเสน่ห์บางอย่างที่คุยที่คุยด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ pace ตรงกัน คือบางคนก็หมายความว่าคุยเร็วบางคนคุยช้าอะไรเงี้ยผมชอบที่มันแบบเออ get pace กันแล้วก็เข้าใจกันสนุกแล้วก็ผ่อนคลายมั้งตอนนี้หาความผ่อนคลายอยู่เหมือนกันครับใช่มีความสัมพันธ์มันก็ควรจะ peaceful แต่ถ้ามีแล้วมีปัญหาก็อยู่คนเดียว <laughs> เป็นคนที่ค่อนข้างอยู่กับตัวเองเยอะครับ อยากให้เขาเข้าใจตรงนี้ของเรา เพราะบางทีคนคิดว่าผมแบบคนรอบกายเลยดูซิ่งๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่จริงๆอยู่บ้านเล่นเกมอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้เขาเข้าใจแก่นว่าแบบเออมันมันมันเป็นงานมากๆเลยตรงนี้เราอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ออกมาจากท้องเพราะฉะนั้นผมพอจะรู้ว่า operate แบบนี้ดีกว่าว่าเออมันมีตอนทำงานก็เป็นอารมณ์นึงกลับบ้านมันควรผ่อนคลายและทิ้งตรงนั้นไปให้หมดอะไรเงี้ยครับบางทีมันขึ้นลงไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> ผมจะทำให้ทุกคนตรงนั้นรู้ว่าผมจองนะ <laughs> สารภาพ ผมว่าเตรียมอย่างแรกเลยนะสำหรับผมนะ เตรียมตัวเองให้พร้อม <laughs> ว่าเราว่าว่าเรามั่นใจหรือเปล่าเพราะถ้าเข้าไปเล่นๆมันไม่ค่อยฮานะเดี๋ยวนี้ต้องต้องแบบแอบจริงจังนิดหน่อย แล้วก็เข้าไปคุยกับเขาดีๆ ว่าอ่ะคุณครับ ผมชอบคุณนะครับ ไปอยู่ที่ไหนมาครับ <laughs> พูดตรงๆให้รู้แล้วเขาก็จะได้ aware ถ้าเขาไม่ชอบเราเขาก็เดินหายไปแต่ถ้าเขาคุยด้วยก็คง ฮะ ขี้อายของผมเหรอของผมไม่ของผมไม่ชอบเป็นเพื่อนก่อนเพราะมัน มันยากกว่ามันเราไม่รู้ว่าเขาอยากเขาเขาไม่ชอบหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่จีบผมผมจีบเลย แค่นี้ทุกคนก็น่าจะมีเรื่องหนักใจกันอยู่แล้ว เรามาแบ่งปันความรักกันเถอะ <laughs> อยากให้เข้าใจเป้าหมายกันและกันแล้วมันน่าจะสบายขึ้นว่าเออวันแบบในทุกๆวันมันทำอะไรกันแบบ มีเป้าหมายอะไร มันจะได้ support กันไปได้มีความเหมือนเพื่อนให้ได้มากๆสำหรับผมนะในวัยยี่สิบสี่เพราะว่า ไม่มีพละกำลังดูแลกันแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่อยากให้ support กันทางด้านความรู้สึกผมว่าแค่นั้นก็พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหลากหลายมากแล้วก็นะกว่าจะหาคนคู่กายที่มันเข้าใจอะไรยากๆในชีวิตมันก็คงยากครับ เสร็จแล้วนะหนึ่งสอง วันหนึ่งได้ทำงานประสบความสำเร็จสร้างบ้านของตัวเองซื้อที่ดินปุ๊บแล้วก็จะสร้างที่ทานข้าวบนดาดฟ้าครับแล้วก็ทานกับสาวก็มากับบ้านด้วย หวังว่าเขาจะชอบเราฝนตกนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ทานบนดาดฟ้าครับเพราะว่ารู้สึกว่า ก็ไม่รู้แหละพี่แต่ว่าเป็นคนกลัวความสูง ก็เลยอยากไปลองทำอะไรใหม่ๆไหนก็ไหนๆแล้ว โอ้ติดบันไดให้ท่านหน่อยแล้วกันเดี๋ยวนะ ใส่ใส่ตัว เอช ไปข้างบน จอดฮอได้ไหมอ่ะ ไม่มีอะไรเลยพี่อยากทานข้าวที่บ้านกับสาวแล้วก็ประสบความสำเร็จมีบ้านใหญ่ๆให้อยู่กัน ครับทุกท่านก็ฝาก L'Officiel Fashion Set ของ JAONAAY รอบนี้ด้วยนะครับอยากให้ทุกคนมาดูกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงด้วยนะครับติดเธอซะก่อน Sweet Baby ทุกช่องทางนะครับแล้วก็ดู เอ็ม วี ได้แล้วที่ YouTube Official JAONAAY ฝากทุกท่านด้วยครับคิดถึง ฉันนั้นกลัวจะติดเธอซะก่อน ติดแบบไม่ได้นอนทั้งคืน till the morn กลางคืนนั่งอยู่คนเดียวแล้วมันเหงา Shawty be my sweet baby.